สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันอาทิตย์คุยแบบสบายสบาย กับสมชายนะครับ ที่ชายหาดกำมะลา เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็อยากจะมาพูดความหลักความหลังในอดีตนะครับ เกี่ยวกับการบ้านการเมืองของเรานี่แหละ คุยกันแบบสบายสบายนะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่า ผมให้ไปเลยว่า เกี่ยวกับ ด็อกเตอร์ทักษิณชินวัตร เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ได้เป็นรัฐบาลนะครับ ตอนนั้นเป็นไทยรักไทย คำจากนโยบายของพรรคไทยรักไทยสมัยนั้นนะครับ อันนี้อยากจะฝากถึงคนรุ่นใหม่เพื่อมาพูดคุยเรื่องอดีตให้กันฟังเพื่อเป็นพื้นฐานนะครับ ในฐานะที่ เป็น คน เป็นสมาชิกพรรคธรรมดาธรรมดาชาวบ้าน แล้วก็ทำงานโรงงานธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ เอาเป็นว่าผมก็ขอ ฟันธงนโยบาย สองอย่างเน้นๆเลยนะครับ เป็นนโยบาย ที่ ทำให้กลุ่ม ที่ผู้มีอำนาจก็แล้วกันในบ้านเมืองที่ ไม่พอใจดร.ทักษิณมากๆ ก็คือหนึ่งนะครับ นโยบาย เอาหวย ใต้ดินมาหวยบนดิน นี่แหละคือจุด สำคัญนะครับ ที่ผู้มีอำนาจ ต่างๆ อย่าลืมว่าผู้มีอำนาจในประเทศเรามันมีหลายส่วนหลายอย่างนะครับ แล้วก็อย่างที่สองผมอยากจะมาเล่าว่า เป็นการ มี ปราบยาบ้านั่นเองนะครับ โดยใช้มาตรการที่เด็ดขาดและก็ได้ผลนะครับ ก็มีการ โดนข้อหา มีการว่าฆ่าตัดตอน อะไรตั้ง ห้าพันศพประมาณนี้ สองอย่างนี้ล่ะครับที่ทำให้ดร.ทักษิณชินวัตรได้คะแนน จากชาวบ้านชาวนานะครับ ออกมาแล้วก็ได้ใจคนมากจริงๆก็สองอย่างนี้แหละ ส่วนเรื่องสามสิบบาทรักษาทุกโรคหรือว่ากองทุนหมู่บ้านหรือว่า เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม แอล และก็หลายๆอย่าง โอท็อป อันนี้ มันไม่ใช่ปัจจัยหลักนะครับที่ ผู้มีบารมีหรือว่าผู้มีอำนาจทางการเมืองไทยนะครับอาจจะกล่าวสั้นๆว่าอนุรักษ์นิยมนั่นแหละครับ เอาละมาจะมาพูดถึงปัจจุบันกันแล้วกันนะครับ ท่านดอกเตอร์ทักษิณนี้ ก็โดน มาแบบ หนักจริงๆนะครับ ทั้งข้อหาทั้งอะไรทั้งโอ้โหมากมายนะครับ แต่ว่าช่วงที่กลับมามันแบบบางคนก็ นินทาว่าสองมาตรฐานหรืออะไรในลักษณะนี้นะครับ ส่วนตัวผมแล้วผมให้มองนะครับทุกๆท่าน มองว่า คนที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้นะครับ ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ก็อะไรทุกๆอย่างก็ยังไม่ราบรื่นนะครับเพราะ จับมือกับฝ่าย อนุรักษ์นิยมนะครับก็ ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับระดับหัวหน้าหรือว่า กลุ่มคนสีเหลืองนะครับ กลุ่มสีเหลืองระดับหัวหน้านี้โอเคคุยกันได้แต่จะว่าระดับหางๆนี้ก็อย่างพันธมิตรเอ่ยให้เห็นชัดเลยนะครับ เขา ไม่พอใจแน่นอนนะครับแล้วก็พอมาปัจจุบันที่จะ ผมมองว่าถ้า จะ ดำเนินงานเกี่ยวช่วยเหลือ คนที่ได้ผลกระทบ ที่ ในบริวารเครือข่ายของพรรคไทยรักไทยหรือพรรคพลังประชาชนในอดีต มีติดคดีกันเยอะแยะนะครับแล้วก็ล้มตายกันก็เยอะแยะบ้านแตกสลายขาด ล่มจมแล้วก็ หนี้สินล้นพ้นตัวหรือถูกกระทำ หลายอย่างหลายชนิดที่ เรา คนรุ่นใหม่อาจจะคาดไม่ถึงนะครับ คนรุ่นใหม่อาจจะคาดไม่ถึงเพราะว่าการที่ การที่ อย่างวิชาอาชญาวิทยา เขาก็ได้พูดถึงว่าการต่อสู้การนี้ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้อาวุธนะครับเป็นการที่ ในลักษณะทางอ้อมนะครับ คือว่าการทำลายคนเนี่ยไม่ต้องไปทำลายตรงๆนะครับเป็นการทำลายทางอ้อมและทำให้เครือข่าย ของพรรคไทยรักไทยนั้นอ่อนแอลงนะครับอันดับแรกก็คือโดนยุบพรรค นะครับ ที่เห็นได้ชัดๆนะครับ คนที่ปักหลักปักฐานอยู่กับพรรคไทยรักไทยทุกวันนี้ ก็ยังเหลืออยู่นะครับก็มีนายแพทย์พรหมินทร์นายแพทย์สุรพงษ์แล้วก็ ท่านอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยนี่คือตัวที่มันสมองที่อยู่ด้วยอุดมการณ์ทางการเมืองล้วนๆเลยนะครับ เพราะว่าอย่างท่าน มีความรู้มีความสามารถและก็มี วิชาการการแพทย์ที่จะรักษาคนเปิด คลินิกอะไรก็เพราะก็มีฐานะนะครับแต่ผมมั่นใจใน ความมีอุดมการณ์ที่เป็นคนเดือนตุลานะครับและก็ อยากจะช่วยเหลือบ้านเมืองจริงๆเอาละแต่ปัจจุบันนี้ท่านมองดูสีหน้า คนเหล่านี้ต่างๆนะครับรวมถึงคุณ พันศักดิ์ที่เป็นที่ปรึกษาลับๆอยู่มาตั้งแต่ไทยรักไทยท่านมองสีหน้า ของคนกลุ่มนี้ จะมองเห็นว่าเขามีความกดดันแล้วก็มีการ คล้ายๆว่าเก็บความลับหลายๆอย่างอยู่ในใจและไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ ก็เกิดจากที่ พูดกันให้เข้าใจง่ายๆคือเหลืองกับแดง จับมือกันในระดับหัวหน้านะครับหรือว่าเข้ามาเป็น แกนนำอนุรักษ์นิยมใหม่นั่นเองนะครับ แต่อยากให้น้องๆคนรุ่นใหม่ศึกเรียนรู้ประวัติศาสตร์นี้ไว้ เพื่อที่จะ อย่าไม่ ผิดหวังในพรรค ที่ท่านสนับสนุนสนับสนุนอยู่นะทุกทุกวันนี้นะครับ และอีกปัญหาหนึ่งจะกล่าว ข้ามก็ไม่ได้ก็คือการปราบปรามประชาชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี่เป็นปัจจัยหลักปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่ ฝ่ายอนุรักษ์นิยม ที่มองดูแล้วว่า จะเอาใครที่จะสยบหรือว่ามาต่อสู้กับพรรคก้าวไกลซึ่งตอนนี้กระแสนิยม ตามโพลต่างๆก็พุ่งสูงมากมายจริงๆนะครับ แต่ว่า นะครับก็ผมพูดหลายครั้งแล้วก็บอกหลายครั้งแล้วทุกว่าการที่ได้รับความกระแสความนิยมจากประชาชนจะมากขนาดไหนนะครับแต่การบริหารประเทศชาติ มันจะติดกับพรรคที่ใหญ่ที่สุดก็คือพรรคข้าราชการนะครับ ไม่ว่าจะสีกากีเป็นหนักที่สุดคือ พรรคสีเขียวนะครับนี่คืออ่ามันเป็น เรื่องที่ยากจริงๆนะครับแต่ตอนนี้ ผมอยากให้คนรุ่นใหม่มองว่า พรรคเพื่อไทย เป็นรัฐบาลงบประมาณยังไม่ใช้เลย แถมมีชนักปักหลัง ดอกเตอร์ทักษิณก็ยังพักโทษอยู่นะครับ ก็ราวอีกประมาณหกเดือนจึงจะพ้นโทษ แล้วก็มีชนักปักหลังก็คือมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่วันที่สิบเมษายนนี้ก็จะเป็นดุลพินิจของ อัยการสูงสุดที่จะสั่งฟ้องหรือยก ยก ยกเลิกการฟ้องหรือว่าสืบสวนต่อไปนะครับอันนี้เราต้องจับตากันดูดีๆ ผมประเมินแล้วว่าผมให้เวลาพรรคเพื่อไทยนะครับ ที่ จะใช้เวลาที่จะเริ่มเข้าที่เข้าทางนั้น ก็หนึ่งปีเต็มๆนะครับ เมื่อถึงวันนั้นแล้วนะครับ ผมว่า ฝ่าย อนุรักษ์นิยมเก่า เขายังไม่มั่นใจอ่ะในดอกเตอร์ทักษิณ ในปัจจุบันนี้แน่นอนนะครับ คือเขาก็ไม่อยากได้ทั้งก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยนั่นแหละครับแต่ดูตัวเลือกแล้วมันไม่มีที่พรรคไหนที่จะมาสู้กับก้าวไกลได้นั่นเองก็คือเอามาสกัดพรรคก้าวไกลอันนี้ก็อยากให้ คนรุ่นใหม่ ให้ รู้ไว้แล้วก็ แต่ผมมั่นใจละคนรุ่นใหม่พอจะรู้อยู่นะครับถึงกระแสความนิยมของ คนรุ่นใหม่จะพุ่งไปที่ คุณพิธาหรือ เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะครับถึงจะสูงมากอย่างไร แต่ก็อย่าลืมว่าขอให้มองอดีตพรรคเพื่อไทยก็คือพรรคก้าวไกลในปัจจุบันปัจจุบันนี้แหละนะพี่น้องคนรุ่นใหม่อันนี้อยากฝากข้อคิดแล้วก็อยากฝากให้คนรุ่นใหม่คิดให้ดีๆคิดให้มากๆนะครับ อ่าผมก็อยากจะพูดในนามส่วนตัวว่าการที่คนรุ่นใหม่ จะได้ รัฐบาลที่ตัวเองชอบ ผมมองว่าสี่ปีนี้ยังจะน้อยไปนะครับผมประเมินไว้ว่า แปดปีขึ้นไปนะครับ คนรุ่นใหม่จึงจะได้พรรคที่เป็นตัวแทนของตัวเองมาบริหารประเทศชาตินะครับแต่อนุรักษ์นิยมเก่าเขาก็ยังไม่ไว้ใจดอกเตอร์ทักษิณอยู่นั่นแหละครับ ก็เป็นอันว่าเพราะท่าน เป็นคนคิดไวทำไวและก็มีนโยบาย อยากจะคล้ายๆว่าเมื่อก่อนทำนโยบายแบบตามใจโลกเสรีนิยมเลยแต่พอมารวมกับ อนุรักษ์นิยมเก่า นโยบายต่างๆมันก็ อย่างว่าละครับคนมีประสบการณ์ถูกกระทำมาอย่างหนักหน่วงนะครับหมายถึงตัวท่านและ คนใกล้ชิดคนบริวารแม้กระทั่งแฟนคลับโดนกันทุกคนทุกท่านไม่มีข้อแม้นเลยนะครับ ขอให้มีจุดอ่อน กลุ่มอนุรักษ์นิยมเก่าเขาเล่นท่านแน่นอนนะครับอันนี้อยากให้น้องๆคนรุ่นใหม่นะครับต้องหาเกราะป้องกันตัวไว้ดีๆนะครับ อันไหนที่ มันมีจุดอ่อนของเราเราต้องรีบสกัด รีบอย่าให้มาถึงตัวเราเราจะรู้ได้ยังไงตามประสบการณ์ส่วนตัวให้เรามองคนใกล้ชิดนี่แหละนะครับว่า เขา จะเป็นยังไงในตัวเราที่เขาจะมาเล่นงานเราอันนี้เป็นเคล็ดลับพิเศษที่ประสบการณ์โดยตรงนะครับขอให้ท่านมองคนใกล้ชิดนะครับ อ่า คล้ายๆกับว่า ช้าง ตามโบราณที่ว่า อะไรที่อะไรที่เขาพูดไว้ผมก็ลืมแล้วล่ะถ้าทาสเก่าเมียรักทหารตำรวจ ลิเกเรือ ลิเกเรือเมตำรวจ ไว้ใจไม่ได้นั่นเองนี่คืออยากจะฝากจากประสบการณ์ของผมสมชายจริงๆนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมขอบคุณครับ